วันนี้จะมาคุยกันเรื่องพัฒนาฟาร์มนะครับให้ยั่งยืน เอาอันดับเล็กก่อนไปทำลูกไก่ขายตัวละห้าร้อยหรือตัวละพันมีหลายคนนะครับเอาไปทำลูกไก่ตัวละห้าร้อยตัวละพันนะครับรุ่งเรืองตอนนี้ปลูกบ้านได้มีรถขับ นะครับก็ไอเพราะลูกไก่ตัวละห้าร้อยตัวละพันนี่แหละครับ ตลาดบนท่านต้องซื้อไก่ชนะร้านบางทีเราไม่มีชื่ออยู่ในวงการไก่ชนอยู่ๆเราโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ย โอเคคุณต้องใช้เงินเฟี้ยงแล้วล่ะเงินตกน้ำต้องดังนะครับ สวัสดีครับผมเบิร์ด สมีสุวรรณนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องพัฒนาฟาร์มนะครับให้ยั่งยืน เลี้ยงไก่ชนยังไงให้ มีความสุขเลี้ยงยังไงให้ได้เงินนะครับเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างมีอยู่สองสามระดับแล้วกันอ่ะสามระดับ เอาอันดับเล็กก่อนนะครับทำยังไงให้เลี้ยง เลี้ยงตัวเองได้นะครับก็สมมุติว่า คุณก็ซื้อสายพันธุ์นะครับซื้อสายพันธุ์ระดับนะพ่อไก่สักหมื่นหนึ่ง หมื่นห้านะครับ ไม่เกินสองหมื่นนะครับตัวเมียตัวละสามพันสี่พันนะครับ ก็ไปทำลูกไก่ขายตัวละห้าร้อยหรือตัวละพันนะครับเราต้องทำมากแม่นิดนึงนะครับ เราก็ทำพ่อหนึ่งตัวสักแม่ยี่สิบตัวนะครับเอ่อผมเชื่อว่านะครับ เรากอที่ท่านไปหา ตัวท่านเองมีความซื่อสัตย์มีใจรัก นะครับ รีวิวดีๆถ่ายรูปสวยๆให้ของแท้มีความจริงใจให้ลูกค้าผมเชื่อนะครับท่านขายได้นะครับ มีหลายคนนะครับเอาไปทำลูกไก่ตัวละห้าร้อยตัวละพันนะครับรุ่งเรืองตอนนี้ปลูกบ้านได้ มีรถขับ นะครับก็ไอเพราะลูกไก่ตัวละห้าร้อยตัวละพันนี่แหละครับ ท่านก็หาซื้อพ่อไก่ ตัวละแสนสองแสนสามแสนเหมือนกัน นะครับหาซื้อพ่อไก่หลักแสน แต่ท่านจะต้องซื้อแม่ไก่ตัวละหมื่น แล้วท่านไปทำลูกไก่ คู่ละห้าพันนะครับทำลูกไก่คู่ละห้าพันหกพัน นะครับอันเนี้ยไปได้นะครับ ทำเหลือก็ปล่อยโตพอโตมาเตะลงคลิปก็ขายได้ เพราะว่าเกรดเนี้ย มันเกรดระดับ วี ไอ พี นะครับ ก็ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำซื้อพ่อไก่แสนสองแสนสามแสนเนี่ย ถ้าเรามีแม่ตัวละหมื่นสักสามสิบถึงห้าสิบตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าทำเงินให้ท่านไม่ต่ำกว่าเดือนละสองสามแสนนะครับ ท่านต้องซื้อไก่ชนะล้าน นะครับท่านต้องซื้อไก่ชนะล้านแต่ท่านก็ต้องลงทุนเพราะไก่ตัวละหลักล้านขึ้นอีก ท่านก็ต้องวิ่งหาซื้อแม่ไก่ตัวละห้าหมื่นตัวละแสน ท่านมีมากแม่นะครับ ก็รับฝากผสม นะครับแล้วก็ ทำลูกไก่ขายนะครับ ซื้อปุ๊บท่านก็มีชื่อเสียงท่านก็จะได้ขายได้ บางทีนะครับเราไม่มีชื่ออยู่ในวงการไก่ชนอยู่ๆเราโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ย โอเคคุณต้องใช้เงินเฟี้ยงแล้วล่ะนะครับเงินตกน้ำต้องดังนะครับแล้วก็เขาจะรู้จักคุณเมื่อคุณได้ซื้อไก่เงินล้าน แต่ถ้าเรายังไม่มีเงินไปซื้อเงินล้านก็ซื้อเงินหมื่นค่อยๆไต่เต้าไปปีนี้ทำได้เท่านี้ปีที่สองทำได้เท่านี้ปีที่สามทำได้เท่านี้ปีที่สี่ทำได้เท่านี้คือค่อยๆโตเพราะว่าต้นทุนคนเราไม่เท่ากันอยากให้พี่น้อง ทุกท่านนะครับ มาทำไก่ชนขายมาทำไก่ชนตีนะครับ เริ่มอันดับแรกนะครับผมอยากให้ท่านมีความชอบก่อนนะครับอย่ามองธุรกิจไก่ชน เป็นธุรกิจ ท่านทำด้วยความชอบความรักเนี่ย วันหน้าตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดวันหน้าเนี่ย ไก่เราเนี่ยเราเลี้ยงมันแล้วเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาเลี้ยงท่านได้ เป็นสัตว์เศรษฐกิจอย่างเดียวที่ผมกล้าพูดว่า ทำแล้วได้ผลกลับมา คือเงินนะครับ หลักของการทำฟาร์ม หนึ่ง มีความชอบมีความรัก วางระบบ นะครับวางระบบ การผสมระบบฟาร์มการทำวัคซีนการดูแลการเอาใจใส่ มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับเนี่ยง่ายๆแค่นี้เองถ้าท่านมี อ่าอย่างที่ผมพูดไว้นะครับท่านทำฟาร์มไก่ได้เลย ลืมไปสุดท้าย คุณต้องมีตังค์ด้วยครับต้องมีต้นทุนนะครับมีต้นทุนไม่มีคุณจะทำอะไรก็ช่าง คุณไปลงทุนธุรกิจอะไรก็ช่างต้องใช้เงินทั้งนั้น ก็ ฝากช่องนะครับเฟซพิษณุหลักกฎนะครับ ไลน์แอดของสอมีสุวรรณนะครับย้ำนะครับ พี่น้องท่านใดอยากเข้าไปดูไก่ชนนะครับ ลิงก์สีน้ำเงิน ไลน์แอดอยู่ข้างล่างกดเข้าไปเลยนะครับท่านจะไปเห็นไก่ชนของสอมีสุวรรณทั้งหมดนะครับลงขายทุกวัน แล้วก็ฝากกด กระดิ่งนะครับในช่อง YouTube นี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ไปใน Facebook ให้เพื่อนๆได้เข้ามากดติดตามความรู้พวกนี้นะครับจะมีให้พี่น้องได้ชมกันทุกอาทิตย์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ